เล่าเลย
โอเค น้องหนึ่งมาแล้ว น้องหนึ่งมาแล้ว แบบไม่นานนะ โอบีจะตัดให้ฉัน ไม่นานนะ จะใส่อูบีให้ตัดให้ฉัน ไม่นานนะอูบี แต่ ผู้หญิงคนนั้น มันจะออกมาแบบนั้น ผู้หญิง จะตัดผมให้ฉันไหมโอเค
จบแล้วเหรอจบยัง
จบแล้ว
ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว ตาหนูมันดีกว่า เพราะว่าหนู